สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกท่านครับ วันนี้เราจะเจอกันอีกแล้วครับ ผมเดอะนัทเทพบอลชื่อนี้เสียไม่ได้ครับ เมื่อวานนี้สดชื่น ฟินฟินกันไปครับ สามทีมหน้าคลิปครับที่นัดวางไว้ให้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสเปอร์มาตามนัด แยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอ บอกนะครับว่าการันตีมีกำไรอย่างแน่นอนครับ นี่แค่ส่วนหนึ่ง นี่แค่ออเดิร์ฟนี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นครับ ใครอยากมาตามตัววีตัวที่มั่นใจที่สุด รวมไปถึงชุดอัลบั้มสามสวยๆครับ เปิดใจมาเจอกับนัด ในชมรมได้เลยครับ ทางเข้าเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์ครับ เมื่อค่ำคืนครับที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าผลงานในชมรมมาเต็มมาครบอีกแล้วครับ ตัว วี ไอ พี สอง ตัวที่นัดวางไว้ให้ บวกชุดอัลบั้มสามไปอีก สอง ชุดครับ ก็สดชื่นฟินๆ ยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในชมรมเทพบอลของนัดทุกคนทุกท่านเลยครับอ่ะวันนี้ครับแม้โปรแกรมฟุตบอลจะดูเบาบางลงไปครับ แต่ สาม ทีมประจำหน้าคลิปนี้ คัดมาให้เอามาฝากแล้ว เอาเป็นว่าชอบทีมไหนตามมาได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาครับ วันนี้ สาม ทีมที่น่าเลือกเชียร์กับนัทเทพบอลจะเป็นทีมไหนกันบ้าง พร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับ แรกในค่ำคืนวันนี้ครับ เรามองไปที่ศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสได้เลยครับ วันนี้เจ้าบ้านอย่างนี้ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนผู้มาเยือนอย่างทางด้านของโอแชร์สำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นก็ไม่ได้แปลกอะไรครับ เขามองว่าเจ้าบ้านอย่างนี้เนี่ยดูดีกว่าเงื่อนไขวันนี้ต้องชนะเท่านั้นครับหนึ่งเมล็ดเฮเล็กๆสองเมล็ดครับถึงจะได้เฮแบบเต็มๆสำหรับคู่นี้เท่าที่เจาะลึกไปดูรายละเอียดต่างๆมาวันนี้ แนะนำครับมองเจ้าบ้านอย่างนี้ได้เลยครับ คุณภาพโดยรวมตอนนี้ครับเป็นนี้ดีกว่าชัดเจนครับแม้เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาจะเพิ่งเปิดบ้านพ่ายครับให้กับทางด้านของโอลิมปิกลียงไปศูนย์ประตูต่อสองแต่ภาพรวมก่อนหน้านั้นพวกเขาเก็บชัยชนะมาถึงสี่เกมติด และเกมวันนี้ครับพวกเขายังได้เปรียบที่เล่นในบ้านของตัวเองด้วย ซึ่งเจาะลึกไปดูรายละเอียดในบ้านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งทีมที่ในบ้านยังคาดหวังกับพวกเขาได้อยู่พอสมควรครับ ส่วนทีมเยือนครับอย่างด้านของโอแชร์ครับแม้ฟอร์มโดยรวมช่วงหลังจะดีขึ้นมาครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการพวกเขาสะดุดแพ้ไปเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยปัญหาหลักของเขาคือการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนเกมเยือนเองจากห้าเกมหลังสุดหลุดแพ้ไปสามเสมอหนึ่งและเก็บชัยชนะได้เพียงหนึ่งเกมครับวันนี้ต้องบอกว่าหลักการที่เสียเปรียบเอาเล่นเป็นเกมเยือนและเกมเยือนมีปัญหาบุกมาเจอกับนีสที่ในบ้านคาดหวังได้ครับและแนวต้านวันนี้เองเปิดมาเป็นอกเป็นใจให้กับเจ้าบ้านอย่างนี้ด้วยเอาเป็นว่าค่ำคืนวันนี้ลีกเอิงฝรั่งเศสนัดการันตีครับว่าในบ้านของนีสพวกเขาจะคว้าสามคะแนนได้อย่างแน่นอนครับ ลุยกันต่อครับที่ฟุตบอลกันโชซีเรียอิตาลีครับวันนี้เจนัวครับพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรเช่สำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับสื่อต่างประเทศเนี่ยเขามองว่าเจ้าบ้านอย่างเจนัวครับในค่ำคืนวันนี้ดูดีกว่าเงื่อนไขของพวกเขาต้องชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮครับสำหรับคู่นี้เจาะลึกไปดูรายละเอียดต่างๆรวมไปถึงภาพรวมครับของทั้งสองทีมนัดแนะนำครับวันนี้ ยืนเจ้าบ้านอย่างเจนัวได้เลยครับมีโอกาสสูงมากๆที่พวกเขาจะเปิดบ้านเก็บสามคะแนนได้ในค่ำคืนวันนี้ครับแม้ฟอร์มโดยรวมจากห้าเกมหลังสุดของเจนัวเองเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรพวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียงหนึ่งเกมจากห้าเกมหลังสุดเท่านั้นแต่ว่าวันนี้อย่าลืมครับพวกเขาได้เปรียบที่เล่นในถิ่นของตัวเองและเจาะลึกดูสถิติในบ้านเนี่ยก็ถือว่าคาดหวังกับพวกเขาได้ครับห้าเกมหลังสุดในบ้านพวกเขาเก็บชัยเนี่ยไปถึงสามเกมและที่สำคัญครับต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่แย่ที่สุดของเลเช่จริงๆครับตลอดระยะเวลาห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการของเลเช่พวกเขาไม่ชนะใครเลย เสมอสองและแพ้ติดต่อกันมาถึงสามเกมติดเพราะฉะนั้นวันนี้ บุกมาเจอกับเจนัวในถิ่นโมเมนตัมวันนี้เองรวมไปถึงแนวต้านก็เอ็นเอียงเจ้าบ้านอย่างเจนัวครับเพราะฉะนั้นวันนี้ อาจจะลุ้นเหนื่อยๆหน่อยครับแต่สุดท้ายแล้วยังเชื่อว่าวันนี้คุณภาพของเจนัวในบ้านดูดีกว่าพวกเขาจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะเลเช่ได้มองเจ้าบ้านอย่างเจนัวได้เลยครับ ปิดท้ายกันที่ตุรกีซูเปอร์ลีกครับคู่นี้เนี่ยคำถามเยอะมากครับวันนี้การาตาสรายครับจ่าฝูงเปิดบ้านรับการมาเยือนอันดับที่สิบอย่างอันตันยาสปอร์ครับสำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเขามองว่าเจ้าบ้านอย่างการาเหนือกว่าอยู่แล้วแล้ววันนี้มองมองว่าเหนือกว่าเยอะมากๆครับเงื่อนไขวันนี้ของการาครับพวกเขาต้องชนะขาดด้วยผลต่างประตูถึงสามเมล็ดเลยถึงจะได้เฮสองเมล็ดเนี่ยยังได้แค่แบบจบเจ้ายกเย้ากันไปครับสำหรับคู่นี้การาเหนือกว่าก็จริงแต่เจาะลึกไปดูภาพรวมต่างๆมาเราว่ากันด้วยเรื่องของแนวต้าน วันนี้ครับวัดใจสองมุมครับซื้อสองหน้าอัตราสปอร์ครับถ้าแพ้ก็จะแพ้ไม่ถึงสองเมล็ดหรือแย่ที่สุดก็สองเมล็ดไม่เกินนี้อย่างแน่นอนครับเจ้าบ้านอย่างการาครับวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านคุณภาพดีกว่าขุมกำลังดูดีกว่าได้เปรียบทุกมุมจริงๆแต่ฟอร์มโดยรวมของเขาเนี่ย drop ไปเยอะมากครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาเสมอไปถึงสี่เกมและชนะเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นส่วนทีมเยือนอย่างอัตราสปอร์ครับวันนี้บุกมาเนี่ยเป็นรองทุกมุมครับไม่ปฏิเสธเลยแต่อย่างที่บอกครับ แนวต้านวันนี้กาลาเปิดมาสูงจนเกินไปครับชนะเนี่ยเต็มที่เบียดเบียดหรือแบบดีที่สุดเลยของกาลาวันนี้สองเมล็ดไม่ถึงสามไม่เกินนี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้วัดใจทีมเยือนอย่างอัตลันยาสปอร์ได้เลยครับที่เหลือครับเพิ่มเติมมากกว่านี้ตามมาเจอกันในชมรมวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ